แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิม อยู่กันที่แก่งสะม้าเก้าบั้งนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาติดต่อโต๊ะก่อน ที่นี่เขาจำหน่ายคูปองซื้ออาหารและเครื่องดื่ม ใช้คูปองเท่านั้นนะคะไปลองดูกัน
ต่อตรงนั่งตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ถ่ายคลิปได้เหรอสูง
คือโซนนี้ส่วนใหญ่ปกติหนึ่งร้อยบาทก็จะมีฝั่งนี้ครับที่เป็นโต๊ะใหญ่ครับโต๊ะใหญ่ก็คือสองเท่ากับของตัวนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวให้ทีมงานดูก็ได้ว่าโต๊ะไหน
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันจะพาไปนั่ง
อาหารเครื่องดื่มใช้คูปองนะครับแลกคูปองที่นี่ขึ้นไปศูนย์อาหารนะครับ
ค่ะ
บอกเลขโต๊ะเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้ได้ครับ
อ๋อ โอเค
ก็เลยต้องรู้เลขโต๊ะก่อนว่า
ใช้ไม่หมดแลกคืนได้ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ร่มรื่นมากเนาะ พื้นที่ก็จะเป็นหิน อ่า เด็กๆ ตอนนี้เด็กๆลงน้ำกันแล้ว มาถึงก็ลงน้ำกันแล้ว
เขียวนี่มันหวาน
น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหมครับ <laughs>
นั่งเลยนั่งเลยมาเล่น
นั่งเลย <laughs> วลินนั่งลงเลย นั่งเลย <laughs> วลินโบกมือให้แม่หน่อย
บอทนมอง
มาเป็นยัง อ่า ตอนนี้เราอยู่ในจุดของร้านอาหารแล้วนะคะ เราจะมาสั่งอาหารและเครื่องดื่มกัน เดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่าเขามีอะไรขายบ้าง โอ้ มีหกสิบบาท มีปลาเผา มีอะไรอีกอ่ะ มีส้มตำ ไก่ย่าง ลูกชิ้นนึ่ง มีไส้ย่าง ไส้กรอก หมูไก่อบโอ่งด้วย กินอะไรกันดี กินอะไรกัน ดี
อันน่ะบ่มีอ่ะ
กินอะไรกันดี
ไส้กรอกอ่ะ
ย่างเหร
เออ
อย่างได้เห็ดเข็มทอง
เอาไก่ก็ได้นะไม่ใช่ไก่ดีกว่าเอาไก่ด้วยเนาะ
นี่ คูปองอยู่นี่ใช่
อ๋อต้องใช้คูปองเหรอ
ต้องใช้คูปองจ้า ใช้ไม่หมดแลกเป็นเงินสดคืนได้ ได้คืนเป็นเงินสดได้ มา จะกินอะไรอีก น้ำน้ำเนาะ
ผมก็ผมก็
เอาไปส่งนู่นนะคะ
ครับผม
จะกินตำส้มเหรอ จะกินตำส้มเหรอ
ทำแตง
เอาให้เข็มทองห่อ
เอาอะ
ฮะ
เล่นไฟเล่นไกลรอบตรงนี้นะเจ้า
ผมก็
เอาอย่างจ้า
เห็ดเข็มทองค่ะ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้า
เห็ดเข็มทอง เว้ย ห้าสิบ
จ้า ขอบคุณค่ะ เอาน้ำจิ้มมายองนิดไหม
เราเอาก็ได้ค่ะ เพราะมีเด็ก เผื่อเขาจะอยากจิ้ม
ไม่มันมีสองรส
เจ้าขอบคุณเจ้า
อันนี้ไก่ อันนี้มายองเนสจ้ะ
เจ้า อ่า เราได้มาแล้วหนึ่งอย่าง กินอะไรดี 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 น้ำ น้ำ น้ำ
ใช่ใช่แต่ผมนอนต้องไปถาม
เกี๊ยวกี่บาทเจ้า
หกสิบค่ะ
เกี่ยวอ่ะ
สิบ
กินเกี่ยวอ่ะเกี่ยวกินแต่ว่าละ
เกี่ยวกับหกสิบจ้า
เดี๋ยวก่อน ขอวางนิดนึง
อิ่มก็มาซื้อไม้ได้จ้า
เจ้า เอาเกี๊ยว
เอาอย่างค่ะ เอาเกี๊ยวกันค่ะ
เจ้า
เกี๊ยวอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ อาหารที่มันเป็นน้ำน้ำนี่มีก่อนคะ
น้ำน้ำพวกต้มพวกอย่างจะสั่งนี่ได้จ้าก็มี
อ๋อ ร้านนี่นะคะ
ต้มแซ่บต้มอะไรต้มยำทะเลอย่างนั้นก็มีจ้ะอันนี้พี่แถมเอาไปกินนะจ๊ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อันใหญ่เลย
แม่ค้าใจดีนะคะทุกท่าน แถมปีกไก่อันใหญ่ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อน ขอฝากสองอันนี้ไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปสั่งอาหารแป๊บ
ได้ค่ะได้
เอาไปไม่ได้ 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 เอาอะไรด
เอา
ี
ขี้หูไอ้ไก่
อืม ร้านเจติ๊ก เอา น้ำน้ำนี่มีกะซุปเปอร์ตีนไก่แน่นอนแบบน้ำน้ำไหมนะคะ อันเอาซุปเปอร์ตีนไก่หนึ่ง เอาตำ
เปิด
จ้ะ ตำแตง ตำแตง
เป็นเอาตำบัดบัดใจตำแตงนี่แม่นก่อน
เจ้าตำแตง
ตำแตงหนึ่ง
ตำแตงปลาร้าเนี่ยจ้ะ แล้วก็เอา เอาตำไทยบ่เผ็ด
ตำแตงหนึ่งแล้วก็ตำไทย
เจ้าตำไทยบ่เผ็ด อะไรอีกนี่ เอายำไส้ตันทำย่างก็ได้
ยำ พี่นางโต๊ะไหน
สี่สิบเจ็ดจ้ะ สี่สิบเจ็ด
ดี มีไหม สองร้อยสี่สิบบาท
กันเด้ออันนี้สี่สิบ นี่สองร้อยจ้ะ โอเค
เดี๋ยวเอาไปส่ง
ค่ะ
สนุกไหม ไปเล่นฝั่งนู้นไหม ไปไหม ไปเล่นฝั่งนู้นไหมคะ
จ้า
หนาวไหม
ตรงนี้มันตีไปเยอะ
สนุกไหม
ไปเล่นตรงนู้น
มาเนี่ยเดินมาเดินมา เดินมาสิลูกเดินมาได้ ถีบหินมาเลย หนาวไหม นอนเลย ไปนั่งแบบว่าทอยเนี่ย เฮ้ยอย่าถอดหมวกร้อน ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย ไม่เป็นไรหมวกจะได้เย็นๆไม่เป็นไร
หัวจะเปียก
หมวกจะได้เย็นๆอ่ะนอนเลย นอนได้ไหม
ไอ้เต้นนั่นเลย อะไร อะไรอย่างนี้เลย
<laughs> หนาวไหม ไปตรงนู้นอีกไหม มาค่อยๆขยับมา
มันอยากไปตรงนู้น
อ่ะขยับมาค่อยๆอย่ายืนอย่ายืนค่อยๆนั่งมาค่อยๆนั่งมาอย่ายืน
ที่มันเอาอยากไปตรงนู้นนะ
ค่อยๆนอนไปนอนไปอย่างนี้ นอนไปอย่างนี้
แล้วมาใคร
นอนไปอย่างนี้
ไม่อยากไปอ่ะ
ค่อยๆข้ามไป อ่ะค่อยๆข้ามไป ไปข้างบนไหม <laughs> อ่า จับดีๆนะ จับดีๆ ได้ไปได้อยู่
มารินลอยไปแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ